มาพี่น้องมาปรุงลาบปลากันเลย ยายก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งอันนี้ ยายต้มน้ำปลาร้าอั่น ร้อนร้อนแล้วยายก็เทกลวกใส่เลย นี่มันสิได้เป็นประมาณนี้ เนื้อก็สิฟูขึ้น ใส่พริกป่นกันเลยจ้า ฮ้วยพัดลมสิบ่ปลิวใส่ตาบ่น้อนี่ สองช้อนจ้า ผงชูรสกะเอาจ้า แป้งนัว ส่ำนี้ล่ะจ้า ผู้ใดมักลูกโดดก็ ผู้ใดมักเผ็ดก็เอาลูกโดดใส่เอา ยายก็สิเอามะนาวลงไปเลย ส่ำนี้ก่อน หอมลงไป หั่นเรียบร้อย หัวหอมแดงลงไป น้ำปลาเติมนิด ต้องฟ้าวใส่หลาย เพราะว่าน้ำปลาร้าต้มมันนัวอยู่แล้ว มันบ่นัวเราจั่งค่อยปรุงใส่อีก ข้าวคั่วลงไปจ้า น้ำปลาร้าหยอดจักนิด ย้านเพิ่นบ่นัว ส่ำนี้จึ๊บ คนบัดนี้พี่น้องจ๋า ซิม ง่ายบ่พี่น้อง ขอให้มีปลาดุกย่าง ซิมก่อนพี่น้องจ๋า ยายลวกผักกะเดาไว้เรียบร้อย เติมเปรี้ยวนิดนึง แซ่บแล้วพี่น้องจ๋า ใส่อีกจักหน่อย ย้านเพิ่นเปรี้ยวหลาย เติมเผ็ดอีกจักหน่อย ซิมมึงแล้ว เสร็จแล้ว เรียบร้อยพี่น้องจ้า ยายก็คนให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะจ้า การวิธีลาบปลาดุกจ้า เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า เสิร์ฟกันเลยจ้า แกงบ่น้อพี่น้องจ้า มันนั่นแดดผ่าแสงไหม โอ้ย นี่แหละจ้า หน้าตา โอ้ย แดดไหม ทางใดก็แดดท่านนี่ เอา ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง <laughs>